สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ForFernchannel วันนี้ เราจะมาทำอะไรกัน
เราจะมาเปิดกระเป๋าวิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือวันนี้เราจะเปิดกระเป๋าของพวกเราทุกคนนะคะว่านักศึกษาเรียนครูเนี่ยเขาเอาอะไรมาเรียนบ้างแล้วในกระเป๋าเน่าๆของพวกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่ะให้ไมค์โชว์กระเป๋าไว้ก่อนเลือกรู้ค่ะเอออันนี้ของเฟิร์นของมิวค่ะของเอ็มค่ะเออ
เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะคุณคะ เราอ่ะจะมาเปิดของตัวเองมันก็ไม่สนุกใช่ไหมทุกคนก็อาจจะแบบ เฮ้ยก็แค่ก็เคยเคยดูแล้วทีนี้เราจะมาหนึ่งสองหนึ่งสองว่าใครได้ เลือกของใครโอเคใครเลือกใครออกคนแรกก็เลือกของคนแรก
โอเค
เออมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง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 เอ็มคนแรกเอ็มคนแรกเอ็มสองหนึ่งสองเอ็มเอ็มเอาของใครเอาของใครเลือกของใครเลือกของไมค์ค่ะ แล้วทำไมนะทำไมเราเหลือเรื่องของเอ็มแข่งกันเหรอไอ้แข่งแย่งหนึ่งสอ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 งไอ้มิวเลือกใครของเฟิร์นเออเอาก่อนมิวเออ
โอเค งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดู ชิ้นแรกที่ทุกคน
กระเป๋าอ่ะ
เปิดเอ็มไอเอ็ม นี่ค่ะต้องการนำเสนอมานักศึกษาเรียนครูเรียนหนักต้องมียาดมมันกลิ่นมันดีมากเลยนะ
ต่อไปค่ะของไอ้ไม้ค่ะ เออ เอากระเป๋ามาซ้อนกระเป๋าค่ะดูสิ
เพื่อมันเปื้อน
ไอ้เบิร์ดไอ้นินทาคนอื่นนะคะ อันนี้ยาบอกนะคะสภาพเยินมาก
แสดงว่าใช้จริง
ใช้จริง
อันนี้คือกระเป๋าเครื่องเขียน
ก็คือเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะทุกคน
ลิฟต์กระเป๋าเครื่องเขียนยังยัง
ผมล้างหน้าไม่ใช่ ไอ้ของอะไรเจลล้างมือกระเป๋าเครื่องเขียนยาอีกครั้งหนึ่ง เออค่ะกระเป๋านะกระเป๋าเครื่องเขียนแล้วก็ แล้วก็ลิปสุดท้ายแล้วค่ะกระเป๋าเครื่องเขียนเป็นปากกาหนึ่งแท่งหมดแล้วอันนี้คือเรียวจริงนะ
นักศึกษาครูนะจะบอกเรียนครูดูกระเป๋าเครื่องเขียนมาดูดูเอม เดี๋ยวตั้งแต่เปิดมายังไม่เจออะไรที่เป็นของเกี่ยวกับการเรียนเลย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้รองเท้า
อยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็เป็นคนที่หอยเฟิร์นนะคะหอยเฟิร์นเด็กเรียนอะเนาะ ไอแพดอะไรอย่างเงี้ยแบบปากกาที่ผมไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแบบมี Apple Pencil อะไรอย่างเงี้ย
ใช้ปากกาไม่เป็นแล้วยังนึกออกใช้ไม่เป็นแล้ว
เวลาเรียนเรียน
เดี๋ยวซ้อมเวลาเรียนมันหนาว
เดี๋ยว อันนี้หนาว เวลาเรียนไม่หนาวความมั่นใจเว้ย
ก็นิดนึงอะเนาะ
แบบว่าต้องมีความมั่นใจในการเรียน เวลาเขาตอบปุ๊บเกรดเอมาเลย
ซ้อมสลิตาข้อข้อ A ตอบอะไรอ่ะ
อ๋อ อุ้ยข้อสี่ค่ะ
ถูกต้อง
กระจกวิเศษบอกคำตอบได้
ของไอเฟิร์นก็เด็กเรียนอะเนาะ
กูเขียนจ้ะแกะกดกด
กล้องก็ถือว่าไม่หรือว่าไม่ใช่กล้องไว้
ตอนที่เราไม่
ไม่ได้แม่นกัน
แม่สีชมพูเดี๋ยวใส่ให้ดู เราแบวอะเนาะใส่แล้วแบบตั้งใจเรียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วข้อ A ตอบอะไร
ตอบได้เลยคือใส่แล้วตอบได้เลยเพราะว่า
เอามามามาข้อ B ตอบอะไรนิ้ว
ตอบ A ค่ะเพราะว่า
ตอบแล้ว
ไม่ได้ใจ
เราเป็นคนไทยค่ะเราต้องพกบัตรประชาชนแล้วเราก็ต้องพกอะไรวะ
อะไรเนี่ยบัตรเครดิต
เออต่อไปเข็มขัดค่ะเข็มขัดมันอยู่บนเอวใช่ไหมคะ
อันนี้ ไอ้มาดู ไอ้มามันสกปรกอ่ะทุกคน
ว่าเขาเออกูกระเป๋า ไอ้มึงแพงไอ้
กระเป๋าโบราณวะ เขามาของพวกโบราณล่ะ
เออมันเก็บเงินได้ดีหรือไงวะ
หนึ่งเอ้ยไอ้นี่เว้ยสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้มาอะไรเนี่ยอันนี้อุ้ยล่าสีจีนเอานี่สิบห้าเอ้ยก็สองอย่างอันนี้กัน เอ๊ะดึงเข้าไปดึงเข้าไป
ที่มีกระจกวิเศษตอนนี้มีลิปสติกวิเศษค่ะถามอะไรตอบได้ ต้องทาก่อนเท่านั้นถึงตอบได้ ถามอะไรตอบได้ตอนเนี้ยอาจารย์ถามอะไรก็บอกมาเถอะ
ถามอะไร
ตอบได้
ถามอะไร
ตอบได้
เรียบร้อย
ไปดูค่ะ
เพราะเราอยากให้รู้ว่าเพื่อนเราคุมโทน everything ในชีวิต
ก็นิดนึง
น้ำตาลเลือดหมูและเลือดหมู เลือดหมูเลือดกระเป๋า
คนมี taste อะเนาะ
คนมี taste ก็คือสามอย่างทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างในชีวิต
เออเรามาเรียนเราก็ต้องมีเงินใช่ไหม
เออ
บาทแต่ไม่มีกระเป๋าตังค์หรอ
เอ้ยไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มาไงเอาอายเขาเหมือนกัน กระเป๋าเก่าด้วยนะ
อันนี้คือบินอะไรอะโต๊ะไก่กรอบ
อุ้ย
ไก่กรอบเป็นข้าว
ก็รู้เลยว่าตั้งใจเรียนแหละ
ที่ลืมบัตรหนึ่ง
อุ้ยมันน่ารักปีหนึ่งอะเนาะ
มีเงินหกหกสิบหกสิบหกบาท
อุ้ยห้องหก
เลขสวยเลขสวยมีปากกาเน่าๆหนึ่งแท่งไม่ใช่ ไม่ใช่ปากกานะคะอันนี้อะไรนะอายไลเนอร์อายไลเนอร์อายไลเนอร์ตัวผู้หญิงเออเป็นของอ๋อแล้วก็ปากกาปากกาหนึ่งแท่งก็เนาะเด็กเรียนก็แหละอันนี้อะไรอะอะไรอะจุกลิปจุกลิปสติกเหรอมันก็มียางมัดผมนิดหน่อย
ที่มันติดมากับกระเป๋าอีกทีนึงเขาก็เด็กเรียนก็จะมีแบบ อ๋อเดี๋ยวล้างมือก่อน
ไอ้มิวเจอโลกเจอโลก
บอกทำไม
พูดทำ
เนี่ยนะโอ้โหที่เรียนเกิน มึงตามหาอย่างนกกันนี่ดูพี่แจดิ
ดูนี่สายชาร์จโอ้ยังให้ยังเลยนะโทรศัพท์นะคะ ก็น่าจะหนึ่งกับแล้วแหละตากล้องอันนี้คือสายชาร์จตากล้อง อันนี้นินทาเขานินทาเขาดูตัวเอง ลิปมันอันนี้ลิปมันเนื้อแมทนุ่มลื่น
ไม่ต้องลองละ
อันนี้สปอนเซอร์ได้นิดนึงเดี๋ยวเราสกอร์ให้ดูอุ้ยสวยสวยอยู่สวยอยู่ได้ได้อันนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจรถ อันนี้คือสวยพอแล้วเนาะ
อันนี้มึงมึงโชว์พวงอีกอัน
อันนี้อันนี้สวยสวยแล้วเนาะทำเองทุกคนนี่คือดูให้ออก อันนี้นะคะเนสที่เรียนโป๊เมื่อกี้นี้นะคะ ก็โทรศัพท์นะคะ อันนี้ไม่รู้กี่ปีละอันนี้แมสอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยแต่งหน้าเนาะแมสอ่ะอ่ะก็คือเวลาดูชื่อก็เปิดอย่างนี้เลยไงดูชื่อเลยค่ะเออซ้ำหนึ่งซ้ำสองนี่เรียนอะแล้วก็โบโบบิวเมื่อกี้นี่เองจบเลยนะแล้ว
ต่อไปเมื่อกี้เราเพิ่ง present ลิปอันนี้ไปใช่ป่ะ
เออ
ล่าสุดนี่จ้ะน้ำหอมน้ำหอมมาเต็ม แล้วก็มีลิปอันนี้อีก
ลิปพิเศษอีกแล้วเหรอ
ลิปพิเศษอีกแล้วโอ้โหก็มีหวีค่ะทุกคนหวี
เออ
นี่คือวันนี้เราเรียนโป๊ป่ะเราต้องติดเน็ตเวลาเราเรียนเรื่อยๆเราต้องทำอะไรเราหิวนี่ค่ะทุกคน
หิว
ไอ้เหี้ย
ไข่นกกระทาพิเศษ กินแล้ว
กินปุ๊บ
กินปุ๊บ
ขี้ปั๊บ
กูว่ามึงกูว่าอื้อหือ
กิน
ตลกแดกของ
แล้ว
ไอ้บอล
มีอีกอันนี้คนเรียนครูไงอืมอย่างนี้
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
กูต้องมีความมั่นใจ
เรียนทีนไอ
เออ
อ๋อเหมือนเรากินไอ้นี่เป็นไงกินนี่แล้วเหม็นปากต้องเขียวอันนี้
อ๋อ
ตลกแดก
บอกนะเมื่อกี้บอกว่า
ตลกแดก
ทุกคนเราจะ
กินจริง
ทุกคนไม่เชื่อไหนว่ากินไม่ได้
เออ
ตลกแดก
เสร็จโจร
โอ้โห
ยังไม่หมดเราเราจะมาเรียนเราก็ต้อง นี่เมื่อกี้
สภาพพอกันเลย
ทุกคนคะ
นี่อะไร
คืออะไร เอ็มบอกว่ามันคือเฟรนช์ฟรายค่ะกระเป๋า
ไอ้กระเป๋าตังค์
เมื่อกี้เขานับว่ากูมีตังค์เยอะ
อุ้ยตังค์เยอะตังค์เยอะ
มีเงินมีเงิน
ไอ้ไม้ก็จะไปดูกันนะคะว่าตังค์อ่ะใช้ได้จริงไหมใช้ได้ ยอมยอมยอม
อุ้ยของรางเต็มมากทุกคนเครื่องรางของรางเลย
บัตรโอ้โหบัตรกูสิบสองบาทเองไม่มันยี่สิบเบมดูดิ อันนี้แค่ไม่นับนะเนี่ยโอ้โหดูเลยว่าเป็นคนชอบดูหนังอ่ะดูดิทุกคนอุ้ยเราไม่เคยรู้มาก่อนนะอะไรวะเนี่ยอุ้ยแล้วมันเก็บไว้ทุกอ่างอะไรวะลื่นปืนเนี่ยเล่นเน็ตลื่นสุดเหรอ
เป็นเท้าค่ะเด็กเรียนครู
เออเอ
เออคุณจะมีโอ้ทุกคน
อะไร
เรียนครูมันมีลิฟต์เยอะมากไทเลนอน
เรียนอุ้ย
เดี๋ยวเรียนเน็ตเรียนแล้วปะหัวไม่เชื่อว่ากินได้
ไอเฟิร์นอะไอเฟิร์นเอาน้ำมาเอาน้ำมา
เออมันกินได้ค่ะทุกคนมันกินได้
แหม
แล้วก็มีเครื่องเขียนปกติเออ
เออเด็กเรียน
ให้เหมาะกับเด็กเรียนครูหน่อย
เออ
ไม่อายแล้วอ่ะต่อไป
ยังไม่จบอีกเหรอ
แฟ้ม
โอ้โหแฟ้มงานเยอะนะดู
แฟ้มนี่ไงรับมอบงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพตอนที่เราไปออกฝึกสอนสัปดาห์ถ้าใครอยากดู Work Week นักศึกษาก่อนออกฝึกสอน รอดูได้ที่ช่องเปิดนะคะขายของนิดนึง
เออ
ขายของนิดนึงเออก็มีพวกแฟ้มก็นี่ค่ะ ดูจากลิปที่แบบว่าเยอะขนาดนี้ก็คือรู้แล้วว่ามีลิปเยอะแล้วก็เปื้อนแมสด้วยค่ะ
เอ้ยผมมาค่อยแต่งหน้าเปล่า
อ๋อ
แต่งหน้าเบาๆ
แต่งหน้าเบาๆเอ็มแต่งหน้าเบาๆมาเรียนดูดิ
เบาๆหมดอย่างหมดอย่าง
ลืมอ๋อมีไข่ชาร์จ
เออตีไฟอย่างนี้แหละ
แล้วมีโทรศัพท์ค่ะ
เออ
เออแต่วันนี้หมดแล้วค่ะ
โทรศัพท์สาวกแอปเปิล
สาวแอปเปิลนี่
ต่อไปก็แมสแมสต้องเป็นสีอะไรเท่านั้นไอ้มิว
สีขาว
สีขาวเพราะมันทำไมมิว
มันอ่อนโยนไง
มันอ่อนโยนต่อสภาพผิวของเรานะคะแต่งหน้าเบาๆก็เนสเนสเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเรียนครูมาเรียนหน้า
อะไรวะ
ไอ้มิวพกโอ้โห
เศษกระดาษ
ไอ้มิวพกใบงานมาสองใบทั้งกระเป๋าใบงานสองใบ
หนึ่งแพ็
ปากกาไม่มีเลย
ปากกามี
ไหนไหน
มี
อ๋อปากกาปากกา
ก็คือมีมี
มีใบงานสองใบ
หมดแล้วอันนี้ไม่ได้แกล้งหมดแล้วเรียบร้อย
อันนี้คือแมสแมสเอแล้วมันใส่ไงแมสนั้นอะ
เนส
ผม
เนสติดผมของไม้นะคะ
อ๋อมีกระเป๋าอันนี้กระเป๋าอะไรวะ
กระเป๋าพิเศษ
นี่พิเศษอุ้ยพิเศษจริง
มีเอ็มมีเขาเรียกว่ากาวสองหน้าเพราะว่าทำอะไรเพราะว่าเป็นคนสองสองหน้ามียาสีฟันเออความสะอาดแหละเองก็พกแปรงสีฟันเออฟันโคตรแย่เลยมันคือแปรงสีฟันแย่มากแล้วก็มีมันเรียกว่ายังยังเรียกเทปใสได้อยู่ไหมมันยังเรียกเทปใสอยู่ใช่ไหม
อันนี้เทปใสปกติเลยอุปกรณ์การเรียนแล้วก็มีกาวตาช้าง
ไอ้ไม้ก็มีโทรศัพท์ที่ติดแต่รูปผู้ชายไว้อ๋อมีลิขิตอยู่ข้างนอกอีกอันนึงเฮ้ยมีอะไรนำเสนอด้วยอันสุดท้ายอ่ะ
มา
เป็นสายชาร์จเนี่ยโคตรยาววันนี้อ่ะถือใช่ไหม
ใส่ถือจริงๆแล้วไม่ใช่ใส่ไม่ใช่ใส่ชามันคือใส่ถืออายุวันโน
ใช่ไหมถือเอ็มถือได้เองอ่ะ
คือแบบ อย่าหาทำอย่าหาอย่าหาทุกคนเออเปิดกระเป๋าของเราทุกคนก็ประมาณนี้อย่าไปจริงจังมากนะว่าในกระเป๋าเราเป็นยังไงเออเอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงดีกว่าว่า มีความสุขสนุกโอเคค่ะงั้นเรามาจบคลิปดีกว่า โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
แชร์แล้วกด subscribe ให้กับช่อง Channel ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย